จริงทุกคำตอบ ก็มีแค่รักที่เรานั้นเคยลวงหลอกบอกกันว่าฉัน มีเพียงความหลังใจยังคงยังรอแค่เพียงแค่เธอ เวลาที่เฝ้ารอฉันก็คงจะเฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ที่เดิม ก็คงจะมีใครที่ต้องการความจริง คงมีแค่ฉันที่ไม่ทิ้งไป ยังคงมีเธออยู่เต็มหัวใจบอกว่ารักคงไม่เคย รักที่มันจะมีแค่เพียงคำตอบที่เธอลวงหลอกและบอกให้ฉันนั้นนี้ที่เชื่อใจกันความจริงหรือเธอคนเดียวก็เพียงแค่มีมันความจริงที่เราเปลี่ยนไปหรือเธอก็เพียงแค่มองกันเป็นแค่เพียงทางผ่านและเธอคนดีแค่มองและเธอก็คิดจะห่างไปและฉันนั้นได้เพียงแค่หวังว่ามันจะมีสักวันที่เธอคนดีเคียงข้างกันในวันที่ฉันต้องความเข้าใจ Yeah. และฉันก็ไปนะ และเราคงเพียงต้องห่างทุกครั้งที่เรานั้นเพียงแค่บอกและเธอคนดีแค่เพียงแค่รักและเธอคนดีแค่เพียงแค่ลวงหลอกบอกกันทุกครั้งที่ฉันต้องเพียงจดจำที่คำที่เธอนั้นเคยบอกกันและมีน้ำตาที่มันผูกพันในวันเวลาที่มันผ่านมาที่ทำให้ฉันคนนี้ต้องชนเย็นชาเท่าไร มันก็มีแค่ความที่มันแค่ลวงหลอกกันก็ทำให้ฉันต้องเจ็บใจ
อ๋อ
โอเค
เอ้ย โย I make us เอ้ย อ๋อ ลุกขึ้นมาโมเสียเวลาดูไปดูมาไม่ควรจะเสียเวลาอ๋อตื่นเช้าล้างหน้าลืมตาไม่ควรพิเศษกับอะไรที่แสนจะธรรมดาดูไปดูมาแล้วก็คายเวลาที่ผ่านไปไม่จบจุดหมายเวลาที่ทำให้ฉันได้รู้ Yeah.
ก็ไม่ได้ตั้งใจความจริงที่พลาดไปก็มีแค่เพียงความผิดหวังที่ทำให้ฉันต้องช้ำใจความเวลาที่มันที่ซ้ำใครก็อยากจะบอกแค่เพียงคำตอบที่เธอคนดีแค่เพียงคงหลอกแต่เพียงแค่หลอกกัน ทุกครั้งที่ทำให้ใจช้ำว่ารักของเราเป็นไปนั้น ว่ารักของเราเป็นเพียงฝันฉันก็ได้แต่หวังว่ามีสักทางที่เธอคนดีได้ปลดปล่อยใจเธอเธอจะยืนยังเคียงข้างใคร ความจริงที่ฉันคนนี้อยากมีให้เธอคนดีที่ยืนข้างกายในวันเวลาที่มันได้ผ่านไปทำให้รักของเราต้องเพียงมากมาย ว่ารักที่มันไม่เคยจะเฝ้ารอจริงๆที่เธอคนดีแค่เพียงแค่ฉันคนนี้ก็ได้แต่เฝ้ามองว่าเธอคนดีไม่เคยจะคิดจะเปลี่ยนไปฉันก็ได้แต่เพียงแค่หวังว่าฉันคนนี้แค่เพียงแค่ฝันที่เธอคนดีไม่เคยจะเข้าใจก็คิดว่ารักจะเป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นแค่เพียงความฝันที่ฉันยังเพ้อไปบอกว่ารักแต่ฉันต้องช้ำแต่เป็นแค่เพียงความฝันที่ฉันคนนี้แค่เพียงแค่เพ้อแค่ฉันคนนี้ก็หวังว่ามันจะมีสักทางในโปรดจงวางใจมีเพียงความรักแต่เธอคนดีก็มีใครอยู่ข้างกายอยู่ข้างใจทำให้ใจฉันตอนนี้ต้องน้ำต้องดันด้วยฉันต้องช้ำ Yeah. No, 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 yeah.